จมูกเสียงปาหนนึกถึงเมื่อแวบแรกที่เขาเห็นคังลา เขาร้องบอกศาสตราจารย์ฟังซินอย่างตื่นเต้นว่า ไฮลันโซ นั่นคือไฮลันโซ เห็นไหมครับอาจารย์ นั่นก็คือไฮลันโซ พวกมันไม่ได้อยู่แต่ในเทพนิยายเท่านั้น มีไฮลันโซก็ต้องมีกิเลนม่วง จูโมเฉียงปาถอนตัวเองกลับออกมาจากความทรงจำรีบติดต่อกับศาสตราจารย์ฟังซิน พลางถามกันอย่างกับเด็กๆว่า อาจารย์เดาออกไหมครับว่าพวกผมกำลังไปหาใคร หาใครหรือ ศาสตราจารย์ฟังซินนิ่งไปอึดใจหนึ่งแล้วตอบกลับมาทันทีว่า คาร่าเหมยตัว ฉันก็ว่าทำไมถึงได้รู้สึกคุ้นเคยกับที่นี่ขนาดนี้ เพราะคุณกำลังจะไปหาไอ้หลันโซ่กันหรือ นี่จึงนานพูดผ่านทางวิทยุสื่อสาร เกิดอะไรขึ้น ฝ่ายพวกคุณสำรวจเสร็จแล้วหรือ หัวหน้าวิหยางตอบว่า ใช่ครับ เส้นทางฝั่งนี้ใช้เดินขึ้นเขาไม่ได้ ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปหาคนที่รู้จักเส้นทางขึ้นเขา หวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากเขาบ้าง ตกลง ระวังตัวด้วย คอยส่งข่าวมาทางฉันตลอดเวลา ระหว่างทางมาเป่าเล่าเรื่องขังชีภูป่า เขาเป็นคนดีถึงจะมีนิสัยประหลาดไปหน่อยก็ตาม หลายครั้งทีเดียวที่เขาช่วยพวกเราหาแกะที่พลัดหลงไป แล้วยังบอกว่าตรงไหนเป็นเขตอันตราย อย่าพาแกะไปปล่อยแถวนั้น บางทีก็มีชาวบ้านเห็น เวลาไม่มีคนนอก เขาก็จะขึ้นเขาไปตัวคนเดียว คราวนี้เย่าหยางฟังรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้างจึงถามว่า คุณบอกว่าเขาอาศัยอยู่บนเขาตัวคนเดียวหรือครับ มาเป่าพยักหน้าเย่าหยางร้องขึ้นอย่างตกใจ ตัวคนเดียวอยู่ได้ยังไงอ่ะ มาเป่าพูดว่า ตัวคนเดียวทำไมจะอยู่ไม่ได้ เขาเลี้ยงแกะเอาไว้ฝูงใหญ่ มีห้องเก็บของขนาดใหญ่ ปีหนึ่งจะออกไปจากเขา2 ครั้ง เอาแกะไปแลกกับของใช้จำเป็น ทุกปีเวลาที่ทหารชายแดนมาเยี่ยมพวกเรา ก็จะติดสิ่งของจำเป็นมาให้เขาด้วย คนในหมู่บ้านของเราก็อยู่กันอย่างนี้ทั้งนั้น เย่าหยางมองดูภูเขาหิมะอย่างทบทวนนึกในใจว่า ตัวคนเดียวอยู่ในสถานที่กันดารเหน็บหนาวอย่างนี้ ทนอยู่ไปได้ยังไง ถ้าไม่มีใครเป็นเพื่อนคุยด้วย มันจะอ้างว้างเงียบเหงาขนาดไหนกัน ระหว่างทางมาเป่าเล่าเรื่องราวเล่าขานเกี่ยวกับคังชีภูป่าให้ฟัง เดินต่อไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ต้นหญ้าใต้ฝ่าเท้าเริ่มลดน้อยลง ก้อนหินขนาดเท่าไข่ห่านเริ่มมากขึ้น ไอ้หนาวเข้าปะทะ หินบนพื้นก็เรียบลื่นดำเนินลำบาก หัวหน้าหูหยางมองดูภูเขาหิมะ ชี้ไปที่ก้อนหินบนพื้นพูดว่า เห็นไหม ก้อนหินพวกนี้เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าเมื่อนานมาแล้ว เดิมทีธารน้ำแข็งปกคลุมมาถึงบริเวณที่พวกเราอยู่นี่ ตอนนี้หดกลับขึ้นไปด้านบนแล้ว หัวหน้าหูหยางถอนใจพูดว่า ฉันยังจำได้เมื่อสมัยนั้น ผลการสำรวจธารน้ำแข็งของพวกเราก็คือ อีกไม่นานนักหรอกบนเทือกเขาหิมาลัยจะมองไม่เห็นธารน้ำแข็งอีกเลย ตามด้วยเสียงถอนใจของหัวหน้าหูหยาง ความหนาวเหน็บนั่นเข้มข้นยิ่งขึ้น คุณชายเฉียงป้าดูนั่น มองตามมือของเย่หยางไปไกลๆคือหน้าผาแห่งหนึ่ง หน้าผาที่ดำมะเมี่ยมของภูเขาเหมือนกับกำแพงที่ตั้งชัน ด้านล่างของมันมีถ้ำผาทางธรรมชาติอยู่หลายถ้ำ สิ่งที่หยางชี้คือถ้ำผาพวกนั้นจุโมเฉียงป่าพูดว่า ผมเห็นล่ะ เมื่อตอนที่มาครั้งก่อนอาจารย์บอกผมว่าถ้ำพวกนี้สันนิษฐานว่าเป็นสถานที่ที่คนโบราณสมัยยุคหินเก่าเคยอาศัย แต่ถ้ำหินที่อยู่ในที่โล่งแจ้งแบบนี้ถูกทำลายได้ง่าย ข้างในไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่เลย ในอำเภอตามามีอนุสรณ์สถานยุคหินเก่าอยู่หลายแห่ง อำเภอตามายังเป็นแหล่งชุมนุมของคนสมัยโบราณอีกด้วย หัวหน้าหูหยางพูดเสริม ไม่เฉพาะที่นี่เท่านั้น จากเขตตะวันตกที่สุดของอาลีจนถึงริมแม่น้ำคินซาพื้นที่เส้นโค้งทั้งหมดของเทือกเขาหิมาลัย มีรูผาถ้ำแบบนี้ทั้งนั้น จากการสันนิษฐานเบื้องต้นบอกว่าในยุคเริ่มแรกของการพัฒนาทางด้านอารยธรรมของมนุษย์ เทือกเขาหิมาลัยเป็นถิ่นที่พักอาศัยของมนุษย์ถ้ำอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่ยาวนาน เย่หยางพูดอย่างผิดหวังเล็กน้อย ผมนึกว่าเป็นที่อยู่เก่าของชาวเกอร์ปาซะอีก จุมโมสิงปาสถานในใจ ดูท่าคนที่มีความคิดเช่นนี้จะไม่ใช่แค่ตนคนเดียว แต่คำพูดของเย่หยางกลับทำให้เขาคิดโยงไปว่า ชนเผ่าเกอร์ปากับมนุษย์โบราณยุคหินเก่าของที่ราบสูงชิงไห่ทิเบต เป็นเชื้อสายเดียวกันหรือเปล่า ที่สืบทอดอารยธรรมดึกดำบรรพ์เมื่อ 10,000 ปีก่อน มาจนถึงปัจจุบัน ในหัวของเขาผุดภาพของคนดึกดำบรรพ์ที่ตัวห่มหนังสัตว์ มือถือท่อนไม้ คนโบราณเหล่านั้นแบกหามสัตว์ที่ล่าได้กลับมา ข้างหลังตามมาคือฝูง เดี๋ยวก่อน ทำไมถึงเห็นเป็นภาพเช่นนี้จุมเสียงปามองกลับไปทางถ้ำหินดำสนิทตามธรรมชาติพวกนั้นอีกครั้ง ภาพเมื่อครู่นี้เหมือนกับภาพยนตร์ เขามองเห็นมันอย่างชัดเจน ตามหลังมนุษย์ถ้ำเหล่านั้นกลับมาก็คือฝูงหมาป่า มาเปารู้เรื่องมนุษย์ถ้ำน้อยมาก เขานำทางไปพลางพูดไปพลาง ข้ามปากหลุมด้านหน้านั่นไปเดินอีกครึ่งชั่วโมง ก็จะเห็นบ้านของคังชีภูป่าแล้ว บริเวณปากหลุมมีลมแรงมากพัดเข้าไปใบหน้ารู้สึกเจ็บแสบ ภูเขาสองข้างเหมือนกับยักษ์ใหญ่สองตน นั่งพาดขาเข้าด้วยกัน บัดนี้พวกเขาต้องมุดลอดแข้งขาที่พับทับกันพวกนี้เพื่อผ่านไป ทันใดนั้นพลันรู้สึกเหมือนกับลมแรงขึ้นอีก ลมที่กรรโชกเข้าใส่ซ่อนงำกลิ่นอายที่ดุดัน กลิ่นอายที่จับต้องไม่ได้นั้นทำให้คนทั้งสี่ต้องหยุดเดินพร้อมกัน หญ้าแห้งสายไปมาอย่างไร้ทิศทาง ท่ามกลางลมแรงจัด คล้ายกับว่ามันเองก็อยากหลบหนีไปให้พ้นพลังอำนาจที่ลึกลับนี้ จมูกชิงปาพลันหลับตาลงพูดโดยสัญชาตญาณ มีบางอย่างตรงมาทางเราอะเร็วมาก เพิ่งพูดจบเท่านั้นก็ได้ยินเสียงเย่าหยางร้องลั่น ระวังคุณชายเฉียงปา จมูกเฉียงปาลืมตาขึ้นก็เห็นสายฟ้าสีครามในสายลม ตอนข้างล่างเหมยตัว ไม่มีใครเห็นว่ามันมาจากไหนมายังไง คล้ายกับอยู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นกลางอากาศ ทุกคนมองเห็นแต่เพียงว่ามันเป็นแสงสีฟ้าคราม ที่จะเกิดขึ้นเฉพาะในสายฟ้าเท่านั้น พุ่งเข้าใส่จมูกชิงปาอย่างแรง ปากที่อ้าอยู่ของเย่หยางกำลังจะหุบลงหัวหน้าหูยางขาข้างหนึ่ง อยู่บนหน้าขาหนึ่ง อยู่หลังกำแพงเตรียมตั้งท่าป้องกัน ส่วนมาเป่านั้นไม่ทันแสดงปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้น เบื้องหน้าลำแสงสีครามนั้น ทุกอย่างดูเหมือนเชื่องช้าเฉื่อยชา เมื่อทุกคนฟื้นกลับมาจากสภาพอืดอาดเชื่องช้านั้นได้ ลำแสงสีฟ้าจางนั้นก็ตะครุบเข้าใส่ตัวของจูโม่เฉียงปาแล้ว ในเสี้ยววินาทีที่ลำแสงสีครามนั้นสัมผัสตัวของจูโม่เฉียงปานั่นเอง ทันใดนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกระทันหัน มันอ่อนโยนลงไม่กระแทกตัว จูโม่เฉียงปาให้ล้มกับพื้น เพียงแต่ต้องเท่านั้นก็เปลี่ยนทิศโฉบกลับ ชั่วพริบตาที่ลำแสงนั้นพุ่งกลับ เย่าหยางจึงพบว่ามันเป็นสัตว์ยักษ์สีเทาตัวหนึ่ง ขณะเดียวกันความหวาดกลัวกระสับกระส่ายที่ผุดขึ้นในใจของเขา มากกว่าที่มีต่ออันตรายทุกอย่างที่เขาเคยประสบ เพราะเขาพบว่าหากผู้ที่ยืนอยู่ตรงนั้นเปลี่ยนเป็นตัวเขาแทน ไม่ว่าเขาจะแสดงกิริยาตอบโต้ใดๆ ก็ไม่อาจหลบพ้นการโจรเข้าใส่ของสัตว์ยักษ์สีครามนั้นพ้นได้เลย สัตว์ยักษ์ตัวนั้นวิ่งจากไปไกล10 กว่าเมตรด้วยความเร็วที่น่าตกใจ แล้วหมุนตัวพุ่งกลับมาทันที มันกระโจนใส่จูโม่ชิงปาอีกครั้ง แต่เพิ่งจะแตะต้องโดนตัวของจูโม่ชิงปาเท่านั้น ก็หมุนตัวกลับทันทีซ้ำไปซ้ำมาเช่นนี้ 3-4 ครั้ง สุดท้ายมันจึงหยุดลง ใช้สองขาหน้าวางอยู่บนไหล่ทั้งสองของจูโม่ชิงปา แลบลิ้นยาวๆในลำคอส่งเสียงหอบหายใจที่หนักแรง พวกเยาหยางเพิ่งจะได้เห็นชัดว่า มันคือมาสตีฟหิมะตัวยักษ์ ยืนด้วยสองขาแทบจะสูงเท่าจูโม่เฉียงปา เส้นขนสีขาวบริสุทธิ์ทั่วร่าง เรืองแสงสีเงินวาว แต่ทำไมเมื่อครู่จึงเห็นเป็นสีคราม หรือว่าเป็นภาพลวงตา เย่าหยางคิดอย่างละเอียดอีกครั้ง นั่นมันไม่ใช่สีครามเสียทีเดียว แต่น่าจะเป็นสีที่ไม่เคยเห็นมาก่อนถึงจะถูก วันนี้จูโมชิงปายื่นมือไปโอบมาสตีฟหิมะเอาไว้ ลูบลำคอที่ฟูฟ่องของมันหัวเราะเสียงดังพูดว่า คังลาคังลาสาวน้อยคนสวยจำฉันได้ใช่ไหม มาสตีฟหิมะนั้นส่งเสียงครางสั้นๆสูงๆจากปลายจมูกคล้ายกับกำลังตอบจูโมชิงปา เมื่อเห็นฉากนี้เย่าหยางกับหัวหน้าหูยางต่างพากันตกตะลึง เหมือนกับครั้งแรกที่จางลี่เห็นจูโมชิงปาสนทนากับหมาป่า จูโมชิงปาในขณะนี้ทั่วทั้งตัวแผ่ซ่านความเป็นมิตรไมตรี เป็นไมตรีที่มีต่อเพื่อนรัก ทั้งแววตารอยยิ้ม เหมือนกับว่าพวกเขาเป็นพี่น้องท้องเดียวกันที่พลัดพรากจากกันนานหลายสิบปี หรือไม่ก็เป็นผัวแก่เมียเฒ่าที่เดินทางเคียงคู่กันมาชั่วชีวิต หรือไม่ก็เป็นสหายร่วมรบที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมาจากสมรภูมิเดียวกัน ขณะที่จูโมชิงปากอดกับมาสติฟหิมะยักษ์ตัวนั้นมิตรไมตรีที่แผ่ซ่านออกมา ถึงกับทำให้ลมอุ่นขึ้น เรียกได้ว่าจะให้พรรณนาอย่างไรก็ไม่เกินจริง หัวหน้าหุยางอดตกตะลึงกับการเปลี่ยนแปลงของจูโมชิงปาไม่ได้ มาสติฟหิมะตัวนั้นก็ทำให้เขาตกตะลึงเช่นกัน เขาเคยเห็นมาสติฟมาไม่น้อย ในความทรงจำของเขาไอ้หมายักษ์พวกนี้มักมีแต่ทำหน้าเคร่งขรึม ดวงตาทั้งสองจ้องเขม็งมาที่คุณอย่างดุร้าย หรือไม่ก็ทำท่าเย่อหยิ่งสูงส่งไม่แยแสใคร เขาไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามาสตีฟก็มีด้านที่อ่อนโยนเช่นนี้ คังลาที่ซบอยู่บนไหล่ของจูโมชิงปาขนาดนี้ ไม่เพียงส่งเสียงครางตอบโต้จากปลายจมูกเท่านั้น ศีรษะอันใหญ่โตของมันยังคลอเคลียไปมาบนไหล่ของจูโมชิงปาอีกด้วย คล้ายกับสาวน้อยที่แง่งอน เพราะชายหนุ่มจากบ้านไปนานปีกำลังออดอ้อนคร่ำครวญความคิดถึงคะนึงหาเมื่อคนรักกลับมา เจ้าหนึ่งคนหนึ่งหมานั่นกอดคอคุยกันอยู่นานใต้สายลม คนที่เหลืออีก3คนได้แต่ยืนดูอึ้งๆไม่รู้เหมือนกันว่าผ่านไปนานแค่ไหนแล้วจูโมจิงปาจึงวางคังลาลงแล้วลูบที่หน้าผากของมัน คังลายืดคอหลับตาพริ้มอย่างพึงพอใจ จูโมจิงปาพูดว่า จะแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักนะคังลาพวกเขาเป็นสหายของฉันทุกคน ว่าแล้วใต้สายตาที่เหลือเชื่อของทุกคนนั่นเอง จูโมจิงปาก็เริ่มแนะนำพวกเขาทีละคนให้คังลารู้จักอย่างจริงจัง ขณะนี้หัวหน้าอยู่หยางจึงเห็นท่าทางของทิเบตันมาสตีฟ ตามที่เขาเคยเห็นเป็นประจำ คังลาจะชำเลืองตามองแวบหนึ่งเฉพาะเวลาที่ได้ยินชื่อของพวกเขาเท่านั้น สีหน้าท่าทางนั้นเหมือนกับท่านประธานเฒ่าที่กำลังเคลิบเคลิ้มอยู่กับการบีบนวด มีคนข้างตัวกำลังแนะนำตัวพนักงานใหม่ให้เขาเป็นคนตัดสินใจ ว่าจะรับไว้ใช้งานหรือไม่ วันลืมตาครึ่งเดียวจากนั้นก็พยักหน้าเบาๆหนึ่งที เย่วหยางพูดอย่างไม่พอใจ ดูหน้ามันสิเตะซะไม่มี ทันใดนั้นข้างลาถลึงตาใส่แยกเคี้ยวยิงฟันใส่เยี่ยวหยางเยี่ยวหยางขนลุกวาบในใจส่วนมาเป่าที่อยู่ข้างเยี่ยวหยางนั้นตกใจอย่างเห็นได้ชัด ถอยหลังสองก้าวโดยไม่รู้ตัว ถ้าไม่ได้หัวหน้าหูหยางช่วยพยุงไว้คงจะล้มลงไปแล้ว หัวหน้าหูหยางพูดด้วยเสียงหัวเราะ ทิเบตันมาสติฟส่วนใหญ่ที่ฉันเห็นจะเป็นอย่างนี้หมดมาสติฟที่โตเต็มวัยรูปร่างสูงใหญ่พละกำลังมหาศาลและจะระมัดระวังตัว วางตัวเป็นศัตรูกับคนแปลกหน้าเสมอ ในสายตาของพวกมันคนธรรมดาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันสักนิดเพราะมันมีคุณสมบัติสำหรับหยิ่งผยองนอกจากเจ้านายของมันแล้วใครคิดอยากได้รับเกียรติจากมันมีแต่ต้องให้เกียรติมันก่อนเวลาที่คุณมองมันด้วยสายตาที่มองสัตว์เลี้ยงพวกมันก็จะใช้สายตาที่มองสัตว์เลี้ยงมองตอบคุณเช่นกัน ดูจากท่าทางของมันในตอนนี้หมายความว่ายอมรับในตัวคุณแล้ว แน่นอนเป็นเพราะเห็นแก่หน้าของเฉียงป่า คังลาคังลา เยี่ยวอย่างไม่เชื่อลองเรียกแบบอย่างเชิงคังลาหันหน้าไปอีกด้านหนึ่งไม่สนใจใยดี จมูเสียงปาเห็นว่ามาเปาหน้าซีดขาวอดถามไม่ได้ คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม มาเปาสีหน้าลำบากใจพูดว่า จากตรงนี้ไปคุณจำทางได้หรือยัง จมูเสียงปามองรอบๆตัวพูดว่าแน่นอนตรงนี้อยู่ใกล้กับบ้านของคังชีแล้วถ้าคุณมีธุระอะไรเราก็ไม่ต้องไปส่งพวกเราก็ได้พวกเราหาทางไปกันเองได้แล้ว มองดูสีหน้าของมาเป่าจุมุชิงปาพูดปลอบเขามาเป่าเหลือบมองคังลาอย่างระมัดระวังแวบหนึ่ง ลังเลเล็กน้อยในที่สุดก็พูดว่า ถ้าอย่างนั้นฉันส่งพวกคุณถึงแค่ตรงนี้นะพวกคุณระวังตัวกันด้วย จุมุชิงปากับหูหน้าหูยางจับมือกันอำลามาเป่าเอ่ยคำขอบคุณ เมื่อมาเป่าจากไปแล้วอยู่ๆคังลาก็ลืมตาขึ้นกระโจนออกไปจากมือของจุมุชิงปา วิ่ง 2-3 ก้าวแล้วหันมามองทีนึงแล้วก็วิ่งต่ออีก2 ก้าวแล้วหันมามองอีกทีนึงจากนั้นก็โจนทะยานวิ่งหายไปอย่างลมพายุ จุโมสิงปามองดูเงาหลังข้างลาค่อยๆกลายเป็นปุยเมฆสีน้ำเงินในสายลมพูดยิ้มๆไปกันเถอะดูท่ามันอยากเอาข่าวการมาของพวกเราไปบอกขังชีภูปาอย่างรอไม่ไหวแล้ว เย้าหยางมองตามหลังของมาเป่าพูดอย่างประหลาดใจ เขาเป็นอะไรไป หัวหน้าหูหยางพูดว่าไม่รู้สิ เย้าหยางกับหัวหน้าหูหยางนึกว่าบ้านของขังชีภูปาคงอยู่ใกล้ๆแต่ที่ไหนได้เส้นทางภูเขาแสนไกล เดินกันต่อไปอีก10 กว่ากิโลจึงจะทะลุช่องเขาออกไปได้ ด้านหลังพลันโล่งกว้างเมฆสายฟ้าต่ำ ทุ่งหญ้าที่ปูไปด้วยหญ้าโกโก้งเหมือนสนามฟุตบอลเขียวขจี บ้านหินที่สร้างขึ้นจากหินก้อนเล็กผสมกับดินเหนียวตั้งอยู่ปลายของสนามหญ้า หลังบ้านมีต้นไม้แห้งหลายสิบต้นล้อมเป็นรั้วกว้าง แต่เยี่ยวหยางพบว่าภายในขอบรั้วนั้นว่างเปล่า ตามผืนหญ้าก็ไม่มีวัวหรือแกะ มาถึงประตูบ้านก็เห็นบนประตูไม้วาดรูปสัญลักษณ์สุริยันจันทรา กับเครื่องหมายกยงดรง คานประตูเตี้ยมาก ข้างในมีเสียงร้องของสุนัข แต่ไม่ใช่เสียงฮงฮงมันเป็นเสียงแบบอิงอิง จากนั้นในบ้านก็มีเสียงคนดังขึ้น เฉียงปา คุณมาอีกแล้วหรือ น้ำเสียงดังก้องกังวานทรงพลัง เยี่ยวหยางสะดุ้งในใจ คนในบ้านรู้ด้วยว่าเป็นจุมูชิงปา หรือว่ามาสตีฟหิมะที่ชื่อคังลาเมื่อครู่สามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้ ไม่อย่างนั้น คนในบ้านจะรู้ได้อย่างไรว่าผู้มาเยือนคือใคร จุมูชิงปาก็ถามขึ้นเช่นกัน อาโก รู้ได้ยังไงว่าเป็นผม บุคคลผู้หนึ่งที่ใบหน้าเปลี่ยนไปด้วยรอยยิ้มปรากฏตัวขึ้นที่หน้าประตู สีหน้าของเขาขาวอมชมพู เส้นผมที่ยุ่งเหยิงเล็กน้อยแพลมออกมานอกหมวกหนังจิ้งจอก รอยย่นบนหน้าลึกมาก แต่สองตามีพลังเส้นผมดำสนิท ดูไม่ออกว่าอายุอานามประมาณสักเท่าไหร่ คนผู้นี้ภายนอกห่มด้วยผ้าคลุมพูลู เข้ารูปที่เย็บขอบด้วยหนังเสือดาว ใส่เสื้อด้านซ้ายเหน็บอยู่ที่เอว ใส่เสื้อด้านขวาพาดอยู่บนไหล่ ใช้สายรัดเสื้อกั๊กหนังแกะด้านในเอาไว้อย่างแน่นหนา มีดยาวด้ามหนึ่งเสียบไว้ที่ผ้าคาดเอวหลวมๆ นี่ก็คือคังชิภูปา การแต่งกายที่แน่นกระชับกับมีดดาบด้ามยาวทรงเรียบๆนั้นทำให้ชายฉกรรจ์ตัวล่ำสูงประมาณ160กว่าผู้นี้ ดูเหมือนจอมยุทธในบูริมยิ่งขึ้น คังชีภูปาพูดว่า ทำให้คังลาดีอกดีใจได้ถึงขนาดนี้นอกจากคุณแล้วจะเป็นใครได้อีก คังลาขนาดนี้เบียดออกมาทางขากางเกงด้านหนึ่งลืมตาแป้วมองดูทุกคน ครูเดียวก็หดหัวกลับเข้าไป แล้วชะโงกออกมาใหม่อีกข้างอย่างกับสาวน้อยที่ซุกซนแต่ขี้อาย ถึงแม้ว่าครั้งก่อนจะขอลืมคังลาไม่สำเร็จ แต่ด้วยความที่อาศัยอยู่ด้วยกันนานถึงครึ่งปี จุมชิงปาได้ผูกมิตรไมตรีกับภูปา บ้านหินหลังนี้มีอยู่ครึ่งหนึ่งเป็นน้ำพักน้ำแรงที่เขาช่วยสร้าง คังชีภูปาเว้นทางให้พูดว่า เร็วเข้า เข้ามานั่งในบ้านกันก่อน บ้านหินมีรูปทรงประหลาดมากไม่มีบานหน้าต่างภายในบ้านแสงสว่างน้อยกลางวันแสกๆยังต้องจุดโคมไฟน้ำมันเนย ประตูเตี้ยขนาดเยี่ยวอย่างยังต้องก้มเอวจึงจะมุดเข้าไปได้ ขณะที่จุมชิงปาแทบจะต้องคลานเข้าไป แต่ภายในบ้านกลับดูกว้างขวางตรงกลางเป็นที่ตั้งกองไฟ บนนั้นมีน้ำร้อนอยู่กะละมังใหญ่ ในน้ำมีไหใบหนึ่งแช่อยู่ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไร ภายใต้แสงสีเหลืองของโคมไฟน้ำมันเนย มองเห็นเครื่องเรือนและเสื้อผ้าวางกองอยู่รกบ้าน เหนือศีรษะเห็นเนื้อตากแห้งที่มีน้ำมันเยิ้ม ผนังสีด้านดำจนแวววาวเป็นรอยดำจากเขม่าวควัน นอกจากนี้ก็มีเชือกที่ร้อยวัตถุ คล้ายก้อนชาหลายก้อนเอาไว้บนกำแพง ตั้งเตียงขนาดยาวเตียงหนึ่งใช้เป็นเตียงด้วยมานั่งด้วยผ้าห่มมอมแมมจนเหมือนโดนหมาย่ำข้างเตียงมีผ้าห่มทรงกลมที่สะอาดสะอ้านผืนหนึ่ง แต่นั่นเป็นที่นอนของคังลา คังลาเข้ามาถึงในบ้านปุ๊บก็หมอบลงกับพื้นจ้องมองฉูมู่ชิงปาด้วยตาคู่โตไม่กระพริบ มองดูเสื้อผ้าที่กองรกอยู่เต็มบ้านเย้วยางไม่รู้ว่าควรนั่งลงตรงไหน มองไปทางคุณชายเชียงปา ก็เห็นว่าเขาขยับเสื้อผ้าไปกองรวมกันแล้วนั่งลงบนเตียงอย่างไม่เกรงใจ เขาเก็บเสื้อผ้าออกไปบ้างหาเก้าอี้ตัวหนึ่งมานั่งลง ขังชี้โยนสิ่งของรกเกะกะขึ้นไปบนเตียง หาเอาเก้าอี้ออกมาจากนั้นเปิดฝาไหที่แช่อยู่ในน้ำ กลิ่นเหล้าหอมฟุ้งขึ้นมาทันที ที่แท้เขากำลังอุ่นเหล้าอยู่ หัวหน้าหูยางบอกเย่หยางว่าที่นี่เป็นพื้นที่หนาวสูงผู้มาเยือนมักผจญลมหนาวกันมาดังนั้นการรับแขกของที่นี่จึงใช้เหล้าแทนชา ดื่มแล้วจะได้อุ่นท้องอุ่นใจ ขังชี้หยิบแก้วชาใบใหญ่4ใบ รินเหล้า4แก้วเต็มๆส่งให้พวกจูมูสิงปาและเย่หยางส่งพรางก็งึมงำอะไรไปพลางคล้ายกำลังท่องมนต์แต่ก็เหมือนกำลังร้องเพลง เย่หยางจำได้รางๆว่าเหล้ารับแขกชนิดนี้ต้องดื่ม3คำแต่ห้ามซดจนหมด หันไปมองคุณชายเชียงปาก็เห็นเขาไม่ซดทีเดียวหมดเหมือนกันแต่ก็ซดโฮกทีเดียวคำใหญ่ เขาจึงเอาอย่างบ้าง ที่ไหนได้เมื่อเราเข้าคอเท่านั้นเย่หยางพอรู้สึกเหมือนมีถ่านไหม้อยู่ในลำคอ ไฟลุกอยู่ในท้องแต่ก็พ่นออกมาไม่ทันกลั้นใจจนหน้าแดง นึกไว้ถึงว่านี่จะไม่ใช่เหล้าขาวธรรมดาแต่มันยิ่งกว่าเหล้าเผาดาบหรือเหล้าเออกัวโทเสียอีก เห็นเย่หยางทำท่าโบกมือหอบหายใจแสนตลก คนในบ้านหัวเราะกันหมดแม้แต่คังลายังรีตาเม้มปากพยักพเยิด เหมือนกับแมวยิ้ม หัวหน้าหูหยางพูดว่า นี่ไม่ใช่เหล้าสิงเคอนะนี่เป็นพื้นที่หนาวสูงผู้คนนิยมดื่มเหล้าแรงว่ากันว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์เข้มข้นถึง 70% แทบจะเป็นแอลกอฮอล์กันเลยทีเดียว คุณว่าคุณจะซดโฮกอย่างเฉียงปาล่าได้อย่างนั้นหรือ คังชีผู้ป่าพูดด้วยสีหน้าภูมิใจ นี่เป็นเหล้าขาวอาซือจี้ในประวัติศาสตร์ ข้างนอกเขาเล่ากันว่าเป็นวิธีการบ่มเหล้าที่ถ่ายทอดเข้ามาสู่ทิเบตจากชาวอาหรับ ความจริงบรรพบุรุษของพวกเรารู้จักศิลปะการบ่มเหล้าชนิดนี้ตั้งแต่ก่อนสมัยราชวงศ์ถังเสียอีกคำว่าชื่อในภาษาทิเบตแปลว่ายางไม้ ความจริงเหล้าชนิดนี้บ่มโดยใช้ยางไม้กับน้ำผึ้ง ที่นี่ไม่มีน้ำผึ้ง ฉันก็เลยใช้อย่างอื่นแทน ทำให้มันแรงกว่าเหล้าอื่นๆ เยี่ยวหยางไม่กล้าดื่มอีกตัวเขาขณะนี้เหมือนถูกห่อเอาไว้ด้วยไฟ ขังชีก็ไม่ว่าอะไร หันไปรำลึกความหลังกับเจ้ามู่ชิงป่า จากนั้นจึงพูดว่า ว่ามาสิคราวนี้คุณมาด้วยวัตถุประสงค์อะไร เจ้ามู่ชิงป่าพูดว่า กิเลนม่วง คังชีลืมตาโตยิ้มยิงฟันมองดูคังลาสลับกับมองเจ้ามู่ชิงป่าพูดว่า คุณยังปักใจเชื่ออยู่ว่าเมื่อมีครามสมุทรก็ต้องมีกิเลนม่วงอย่างนั้นหรือ เจ้ามู่ชิงป่าตอบอย่างมั่นใจ คราวนี้ผมต้องหาเจออย่างแน่นอน คังชิพูดว่า ผมจะช่วยอะไรคุณได้บ้างล่ะ คุณคงไม่คิดจะเอาคังลาของผมไป มันเลยไวไปแล้วนะ เจ้ามู่ชิงปางงเล็กน้อยแต่แล้วก็หัวเราะทันที เขารู้ว่าคังลาน่าจะอายุเกิน15 ปีแล้ว ตามอายุขัยของมาสตีฟถือเป็นวัยชรา เห็นได้ว่าคังชิคิดว่าตนอยากได้คังลาไปผสมพันธุ์กับกิเลนม่วง แต่คังลาเลยวัยเจริญพันธุ์แล้วเจ้ามู่ชิงปาพูดว่า เรื่องนี้ว่าเวลาซับซ้อนมากอ่ะ ผมบอกง่ายๆแค่ว่าพวกเราต้องการขึ้นภูเขาหิมะ คังชิหุบยิ้มลงทันทีพูดว่า เป็นไปไม่ได้ กิเลนม่วงไม่มีทางดำรงชีพอยู่ในภูเขาหิมะ เจ้าเมื่อชิงป่าพูดว่า ผมรู้ที่ที่พวกเราต้องไปไม่น่าจะเป็นยอดภูเขาหิมะ แต่สันนิษฐานว่าจะเป็นสถานที่ที่คล้ายกับที่อยู่อาศัยของชาวตามา ที่นั่นมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการดำรงชีพของกิเลนม่วง แต่พวกเราหาทางขึ้นเขาไม่เจอ ได้ยินมาว่าคุณเป็นเพียงคนเดียวที่รู้จักทางขึ้นเขา คังชีสีหน้าเคร่งเครียด ผมไม่พาคุณขึ้นเขาเด็ดขาด จมุเสียงปาถามอย่างร้อนใจ ทำไมล่ะอาโก คังชิพูด คุณก็รู้ที่เกิดกับลาเจินเป็นเพราะพาคนอื่นขึ้นภูเขาหิมะ จึงถูกภูเขาหิมะเก็บดวงวิญญาณของเธอไป นั่นคือการลงโทษผม นับตั้งแต่นั้นผมก็สาบานว่าไม่ว่าใครจะเป็นหรือด้วยเหตุผลอะไร ก็จะไม่มีวันพาใครขึ้นภูเขาหิมะอีกแล้ว เจ้าโมเสียงปาขมวดคิ้วแน่นครุ่นคิดว่าจะแก้ปมในใจของคังชิเรื่องนี้อย่างไร ขณะนั้นเองหัวหน้าหูหยางพูด ความจริงพวกเราไม่ได้ตามหาเฉพาะกิเลนม่วงอย่างเดียวเท่านั้น แต่พวกเราเป็นตัวแทนของรัฐบาลกำลังตามหาวิหารแห่งหนึ่งที่หายสาบสูญไปในประวัติศาสตร์ มันอาจเป็นขุมทรัพย์ลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทิเบต ความจริงหัวหน้าหูหยางตั้งใจจะใช้ความลี้ลับของวิหารปาปาล่าเข้ายั่วคังชี แต่ที่ไหนได้เมื่อพูดออกมาเท่านั้นคังชีก็แค่หัวเราะ พาปาล่านั่นยิ่งเป็นไปไม่ได้เข้าไปใหญ่พาปาล่าควรอยู่ในที่ที่มันตั้งอยู่เท่านั้นไม่สมควรถูกใครรบกวน เฉียงปาที่นี่ไม่ว่าคุณจะมีเหตุผลอะไรเอกผมก็ไม่มีวันพาพวกคุณขึ้นเขาอย่างแน่นอน เย่าหยางแอบนึกในใจว่าแย่แล้วหัวหน้าหูหยางพลาดขังชีเป็นเพียงคนเดียวที่รู้ทางขึ้นเขา เมื่อก่อนพวกคนที่มาเขาก็ต้องเคยแย้มเรื่องพาปาล่าไม่มากก็น้อย คราวนี้เดินตาผิดจนได้อาจทำให้แม้แต่คุณชายเชียงปายังถูกมองว่าเป็นพวกหลอกลวงไปด้วย เขาเกิดความคิดขึ้นมาทิ้งไพ่ตายลงไป ถ้าลุงคังชิคุณชายเฉียงปาเขาเป็นท่านทูตศักดิ์สิทธิ์นะครับ เมื่อก่อนพวกเราก็ไม่รู้หรอกทูตศักดิ์สิทธิ์น่ะ เขาเน้นย้ำอีกครั้งนึกไม่ถึงว่าคังชีสวนกลับมาอย่างเด็ดขาดยิ่งกว่าเดิม ผมไม่สนว่าคุณจะเป็นทูตอะไรเป็นทูตของจักรพรรดิที่ไหนก็ช่างไม่พาไปก็คือไม่พาไป เย่าหยางอึ้งไป นึกไม่ถึงว่าชื่อทูตศักดิ์สิทธิ์ก็จะใช้งานที่นี่ไม่ได้ ขังลาคล้ายกับสัมผัสถึงอะไรได้มันมองเจ้านายตนสลับกับจมูชิงป่าสีหน้าของทั้งคู่ไม่มีรอยยิ้มเงียบขรึมมันเองก็รู้สึกจนใจจะช่วย อยู่ๆมันก็กระโจนเข้ามาคลอเคลียอยู่ข้างเท้าของคังชี ใช้หัวที่ใหญ่โตของมันดุนดุนครางอิงอิงอย่างไม่สบายใจ คังชีรูปหัวของคังลาถอนหายใจพลางพูดกับจมูเฉียงป่าผมเชื่อนะว่าคุณต้องการตามหากิเลนม่วง แล้วหันไปมองหัวหน้าหูหยางกับเย่หยาง พวกเขาตามหาพาปาล่า เขาหยุดเว้นครู่หนึ่งแล้วพูดต่อแต่ผมยังต้องขอเตือนพวกคุณว่าการที่พาปาล่าในตำนานถูกกองทัพแห่งแสงซ่อนไว้มันมีสาเหตุของมัน มันและซัมบาล่าอันเป็นที่ตั้งของมันนั้นถึงแม้จะเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวยที่เติมเต็มทุกความต้องการของมนุษย์ได้แต่คุณอย่าลืมว่าเบื้องหลังทรัพย์สมบัติมหาศาลเหล่านั้น ยังซ่อนเร้นคำสาปที่ทำลายได้ทุกสิ่งเอาไว้ด้วยคุณได้มามากเท่าไรก็ต้องสูญเสียมากเท่านั้นในโลกนี้ไม่มีความมั่งคั่งที่ตกลงมาจากฟ้าและไม่มีความพึงพอใจที่ได้มาจากจินตนาการอันว่างเปล่า เจ้าเสียงปาตาลุกวาวรีบถาม คุณรู้เรื่องพาปาลากับกองทัพแห่งแสงหรือคุณรู้มากแค่ไหน คังชีหัวเราะในลำคอ สิ่งที่ผมรู้น่าจะมากกว่าที่พวกคุณคิดไว้เยอะ จมูจิงป่าพูด คุณบอกเรื่องพาปาลาที่คุณรู้ให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหม คังชีกำลังครุ่นคิดจูโมชิงปาแอบส่งสายตากับคังลา คังลาก็เริ่มคลอเคลียอยู่ที่ขาของคังชีอีกครั้ง ในคอก็ครางหงิงหงิงแหงนหน้าขึ้นมองคังชีด้วยสายตาอ้อยอิง คล้ายกับกำลังอ้อนวอนว่า บอกเขาไปสิ บอกเขาไปเถอะ เยี่ยวหยางกับหัวหน้าหูหยางต่างก็อ้าปากตาค้าง รู้สึกหวาดกลัวอยู่ในใจ มีแต่จโมชิงปาที่รู้ว่ามาสตีฟที่สื่อสารด้วยจิตนั้นคืออะไร คำว่าอ่านใจได้เป็นยังไง นี่คือมาสตีฟวิเศษไหลันโซ คังซีเคกหัวคังลาเบาๆพูดว่า ยายหนู อย่านึกว่าแอบส่งสายตากันไปมาแบบนั้นแล้วฉันจะไม่เห็นนะ มีหรือฉันจะเดาใจแกไม่ออก คังลาครางอู้อี้สองทีหมอบลงกับพื้น ขาหน้าสองข้างยกขึ้นมากุมหัวทำเป็นสำนึก แต่ดวงตากลมโตคู่นั้นกลับกรอกคลิ้งใสวิง ขังชีทำท่าจะเขกซ้ำ คังลาฉวยเอาจังหวะทีเผลอเพ่นพรวดขึ้นไปบนเตียง หลบอยู่ข้างตัวจูโมชิงปา แล้วโผล่หน้าออกมาแลบลิ้นใส่ขังชี ขังชีตำหนิคำๆอย่างไม่รู้จะทำอย่างไร ใหญ่ทรยศ คังลาทำหน้าไม่สนใจนอนลงหนุนตักจูโมชิงปา ยืดคอหลับตาพริ้ม ประหนึ่งว่าทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ปล่อยให้จูโมชิงปาช่วยสางขนให้มัน ขังชีคล้ายกับตัดสินใจอย่างหนักสุดท้ายจึงพูดว่า ก็ได้ เรื่องบางอย่างความจริงผมตั้งใจจะพาลงหลุมไปพร้อมกับผมแท้ๆ เขาถามก่อนว่าเฉียงปาล่า เมื่อ8 ปีก่อนคุณมาที่นี่เป็นเพราะคังลาเท่านั้นจริงๆหรือ คังลาได้ยินชื่อตนเองรีบลืมตาขึ้นเงี่ยหูตั้งใจฟัง จูโมชิงปาถามด้วยน้ำเสียงโกรธกึ่งกรร้อนใจ หมายความว่ายังไง8 ปีก่อน แม้แต่ผาปาล่าคืออะไรผมยังไม่รู้เลย คังชีพยักหน้าถามว่า พวกคุณรู้เรื่องกองทัพแห่งแสงหรือ